สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องปีใหม่เด้อพี่น้องตอนนี้ปีใหม่อยู่นาพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเอ้ยก้อยไปหาหน่อไม้มาเฮาสิมาแกงก็เลยสิมาทุบหน่อไม้แกงพี่น้องแกงหน่อไม้ยามใดคิดฮอดบ๊อบบี้ยามนั้นเพราะว่าเถียงกันตลอดเรื่องทุบตอนหน่อไม้ค่ะคันบ๊อบบี้อยู่เนาะพี่น้องตอนนี้บ๊อบบี้เพิ่นไปอยู่บ้านแฟนเนาะเออก็เลยบ่ได้มาอยู่บ้านแยกย้ายกันไปเติบโตพี่น้องแยกย้ายกันไปเติบโต
เพื่อเพิ่นจะได้ส่งได้ท่าผ่านไปแล้วหนึ่งนาที <laughs>
เอาตอนแบบใดมักตอนแบบใด
ตอนใหญ่ๆดูแบบบ๊อบบี้ค่ะเออให้บ๊อบบี้เบิ่งคลิปนี่บ๊อบบี้สิเห็นว่าเฮานึกถึงบ๊อบบี้ <laughs>
มันเบิ่งอยู่บ่ย้านบ่เบิ่งซะ
อืม <coughs> ตอนใหญ่ๆเด้อ
เพราะใหญ่ปานนี้พี่บ่
นั่นแหละบ๊อบบี้หาครึ่งเผลอๆค่ะเท่าปั้วบาทเดียวบ๊อบบี้เฮ็ด
นั่นจืดได้ มันถ้าเอาส่ำนี้เลย
เออ <laughs> แบบบ๊อบบี้เบิ่งแล้วสิสิได้มาโอ้มาเฮ็ดตอนหน่อไม้นอนตอนใหญ่
ใหญ่ได้มันก็เกินเอาส่ำใดส่ำหนึ่งแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดตอนใหญ่มันก็น่าจืดได้
เออ ต้มเฮิงเติบอุ้ยผงนี้บ่ได้
ยามนี้ก็มีพอได้กินแต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้องของที่หาได้อยู่ไร่อยู่นาคันเว้าแล้วคันเฮาบ่ขี้คร้านก็บ่อดตายได้พี่น้องอยู่บ้านสอนปูสอนปลาก็พอได้อยู่บ่หลายก็พอได้กินสอนฮวกสอนหยัง
มันติดตัวเดียวแหละ
ขี้คร้าน
ขี้เกียจ <laughs> เมื่อวานนี่เปิดคลิปแต่เมื่อวานนี่จนฮอดมื้อนี้หากันได้ปิด <laughs> ของข้อย <laughs> ว่าจะไปหาสอนก็บ่ได้ไป
อืมถ่ายไกลๆเบิ่งค่ะถ่ายหน่อไม้เบิ่งค่ะ
อันสอนโอ้ยบ่ได้ซ้ำหนึ่งขาวจั๊วะอยู่ป้าตัวพี่เขาเจ้าขาวซั่นเฮ็ดจั่งใดบ่ต้องมาใกล้ข้อยเด้อข้อยย้าน <laughs> ที่จริงข้อยบ่เป็นบ่ข้อยเป็นคนแบบว่าบ่มักขาว
หา
ข้อยบ่ได้มักเลยคนขาว
ข้อยสิ
แบบว่าขาวแห้งๆหั้นนะขาวแห้งบ่มักแต่ว่าเอามักแบบแบบพอดีพองามส่ำส่ำแบบผิวสีแทนผิวคนไทยน่ะ
ขาวก็ได้ดำก็ได้ เออข้อยมักส่ำผิวคนไทยเนาะผิวสีแทนเนาะแบบว่าคันอันนี้ข้อยได้ยินเขาเจ้าว่าคนไทยค่ะเขาเจ้าแบบว่าเขาว่าคนลาวอะขาวแม่นแท้พี่น้องคนลาวเหนือค่ะขาวแต่ว่าเราลาวใต้หั้นดำเนาะ
เออ เออ ก็สิคือกันกับ
สีดำ
ไทยแหละเนาะภาคภาคมันก็ภาคเหนือภาคใต้เออคนก็สิมีคนผิวเข้มผิวอันน่ะ
ข้อยได้ยิน เอฟ ซี เขามักถามนะโอ้ยคนลาวเป็นคนผิวขาวแต่ว่าแม่นจริงพี่น้องคนทางเหนือค่ะผิวขาวแท้
แบบว่าเขาก็ใกล้จีนเนาะติดทางนั้นเนาะใกล้จีนติดทางนั้นมันก็คนขาวหลาย
เขาเจ้าใกล้จีน แต่ว่าเราหั้นลาวลาวใต้ลาวอุบลพี่น้องติดอุบลผิวแบบแบบนี้
น้องได้จักหลอก
ลาว
พอดีว่าตอนนั้น
ลาวใต้ติดใกล้ๆภาคอีสานเนาะ
อีสานใต้
อีสานเอออีสานใต้อีสานเหนืออีสานใต้ โอ้เราต้องเราต้องไปไทยแล้วก็ไปหลายหลายจังหวัดเก็บข้อมูล
พดแล้วพี่น้องพดแล้วก็ต้มโดนเติบแล้วเนาะจังจืดแล้วล่ะ สิเอาซี้นหมูลงใส่ด้วยใส่เบิดเลยแล้วเนาะ เออกระดูกหมู ใส่แกงใส่กระดูกหมูพี่น้อง
โอ้ยสักอย่างนะเคี่ยวน้ำ เคี่ยวน้ำนี่แล้วข้าวเบื่อกับแกง พอดีเต็มหม้อเนาะ
แกงพอดีเต็มหม้อพี่น้อง เลยก้อยกำลังก้อยจะนั่งแต่ว่าเขาสิเขาบอกว่า ต้มอันนี้ให้มันสุกก่อนจั่งใส่
ใส่น่ะ
บ่เออคันคัน พี่มันได้เทน้ำออกแล้วไป
เทแล้ว
เออก็เอาน้ำเติมจักหน่อย มันต้มกระดูกหมูก่อน
ยกเลยยกไปเลย
หือ
ยกไปเลยสิให้พ่อแม่พี่น้องเห็น หน้ามัน เห็นอยู่บ่เนาะ
เห็นอยู่ว่าพี่น้องตั้งกล้องไว้ไกลโพดบ่จัก
คือนุ่ม สีเป็นสี
เอาจองพุ่นเด้อมาคน
เอาบ่
อันเด้เอาไว้ในหม้อ
คนให้ต้มให้หมูมันสุกก่อนแต่ว่าเนาะ
อืม ต้มให้หมูมันสุก เอาน้ำยานางเทลงมาจ้ะ
ว้าว
อืมสีสันหน้าตา
น่ากินเนาะ ย้อนบ่ทันได้แล้ว ใส่น้ำอีกจักหน่อย บ่เท่านั้นเด้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้กินยามเพลนๆอยู่นาเนาะ
เนี่ย
มีผักกะแยงซ้ำพี่น้องมื้อนี้ อาหารบ้านเฮาสิได้แต่บ่มีกระปู มีกระปูมีหอยใส่แซ่บ มาพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยบาดนี้หมูสุกละ อันนี้เป็นน้ำข้าวเบื่อยานางพี่น้องเขาอนุญาตใส่มือเด้อบ่อยากเคี้ยวปานใดเด้อค่ะใส่จะว่าสิตำพริก
เอออันนั้นเขาดื้อเอาพริกใส่โคกเลยก็ดื้อเอาไปพี่น้องเอ้ยเอาพริกใส่โคกแล้วก็ดื่มก็มาตำตำแล้วก็ตักใส่หม้อ <coughs> เห็ดแล้วไก่ชิสุกแล้วก็ตีเตอันโดดพืช
มันความวะ
ตำคอนเทนต์ตีเตโดนพืชหมอความก็ได้สิย่อย่อออกไปกิน
เฮ็ดคอนเทนต์บ่ เป็นคอนเทนต์ที่แบบลงทุนแรงขนาดเนาะ
อะไรจ๊ะมันสิไล่ขากันน้องไอ้หน้า <laughs> ไล่ตีกันวิ่งแบบเติร์ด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 ไปหุ่นแล้วลุยน้ำลุยโคตรไปแล้วหนีไปปบตายไอ้ดุนก็ซื้อกล่องแดนน้ำเจ้าจูเจ้าเจ้าจูเจ้าไล่ขากันว่าแต่อยากเห็นคอนเทนต์
มันจะยังเฮ็ดคอนเทนต์เนาะบ่ได้กินซ้ำ
สิได้แต่เขาอันนี้ยานางเนาะมื้อเช้านี้ข้อยก็มีความคิดแวบๆอยู่ได้ว่าโอ้ยเอายานางไปบ่ก็บ่ได้เอา
พอแหละตำแหละแล้วมันสิเผ็ด
เต็มหม้อเลยพี่น้องจนสิคนบ่ได้อีกเนี่ย
คนหยาเลยนะ
คนยากเลยบ่บ่ใส่เบิดดอกเนาะข้าวเบื่อเนาะ
ใส่เบิดออกมันสิ
อืมพี่น้องใส่บักพริกเต็มหม้อเลย
วันนี้เราก็ปรุงเครื่องทีเดียวเลยว่าซั่นนี้
อืม
ปรุงเครื่องลงไปให้มันพอบัดเดียวแต่ก็ปล่อยให้มันสุกว่าซั่น
อ้าต้องล้างเด้อต้องล้างต้องล้างก่อน
ไปคุณยกไปคุณ
ฮะ
คุณยกไปทางดังคุณต้นบักม่วงคุณมันมีน้ำเอาไว้คุณแล้วกูสิไปด่าง
เออเนาะ น้ำข้นเอาไปใส่กิน
เออ
ควันอันนี้พี่น้อง ล้างไฟสองขีดเพราะว่าเราต้มน้ำน้ำขี้หนึ่งขี้หนึ่งแหละก็แกงหน่อยน้ำขี้หนึ่งเนาะ ใส่เป็นบักพริกอันนี้ด้วยเนาะพริกล้อเนาะตัวนี้เนาะ
เออ เออใส่โดดกูด่างดีนะ
ใส่พริกล้อน้ำพี่น้องลงไป ใครมากินเผ็ดนี่ก็ กินเป็นหน่วย
เอาเอาไปกินกับแกงใหม่เด้อเอาไปกิน
บ่ทันนี้ เปื่อยแล้วบ่ล่ะกระดูกนี่
บ่ถึงขนาดเปื่อยและสุก
จังสิแซ่บแซ่บ จองเฮาสิถึงก้นบ่ได้เนาะ
ป๊าดหน้าตาน่ากินนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่เป็นโตอยู่บ่ปลาแดกตอนนี้ ใส่อยู่บ่
ใส่
เป็นโตนี่ได้
อันใส่เราบ่อยากให้มันเปื่อยเราใส่ไก่ไก่สิปรุง
บ่
อือ
กะคันอยากให้มันเปื่อยเฮาก็ตองโลดนะ
ใส่ก่อนยันผักกะยะผักยะนางผักกะแยง
เฮาก็ตองเอาก็ได้เถอะว่า
ใส่แบบตองเลยบ่
ปลาแดกตัวว่าเบียมาแต่ว่า
แม่
อืม
เออใส่เป็นตัวโลด
เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อนพี่น้อง
ตองเอาก็แซ่บ
ตองเอาให้มันเปื่อยบ่
เออ เอออันนี้ก่อนยาน
เพื่อว่าบางเพื่อว่าอยากสีกตอน
ยานมันเค็ม อย่าเผาใส่หลาย
โอเค
เพื่อสิใส่ปลาแดกตอนนำ
ปลาแดกส้มตำเด้ตัวนี้บ่ต้องใส่หลายมันสิบ่แซ่บ
ใส่เอากลิ่นมันตัวนี้ กลิ่นหอม
ซีมก่อนแล้วก็ได้เฮาจั่งใส่ปลาแดกตัวนั้นย้านมันเค็มเนาะ
อืมซีมก่อนก็ได้
เออ
เป็นนัวอยู่ใส่ล่ะ นัวเขาบ่ได้เอามาเอามาเลย
เอาแล้วบ่
จนสิข้นบ่ได้ใส่อยู่บ่น้ำตาล
เต็มพอดีเต็มหม้อค่ะ
บ่บ่
บ่ใส่เนาะ
บ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่ เอาแล้วบ่ผักกะแยง
ยังยัง หลายโพดบ่เด้อหน่อย
พอดีละพอเลยพอเลยใส่ทีเดียวบ่ต้อง
แกงหน่อไม้มันหลายเนาะหม้อใหญ่
เออมันได้ แกงกินหน่อไม้ยามเที่ยง
บ่ได้ใส่เกลือเนาะที่จริงเราใส่เกลือเดี๋ยวสิเอาเกลือมาใส่จักหน่อย
อยู่ไร่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่บ่เกลือ
ยังทันได้ใส่ต้องใส่นะ
จักหน่อยจักหน่อยสิเอาให้
ใส่เกลือจักหน่อย คนยากได้พี่น้องของมันหลาย
อ่ะใส่เกลือนำ
น้อยหนึงเนาะ
อืมต้องต้องใส่เกลือนำ
เห็นแล้วหิวข้าวแล้ว
เพื่อให้มันมีความนัว
ข้อยหิวข้าวแล้วข้อยเห็นตอนหน่อไม้เห็นเห็นตอนหน่อไม้หาเป็นตาแซ่บกว่าตอนหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
เนาะ
ได้กินไหม
ข้อยเห็น เฮาเบิ่งนี่เป็นเป็นตากล้องเฮาเบิ่งนี่ตอนหน่อไม้เป็นตาแซ่บกว่าตอนหมู
เอาสิใส่หน่อไม้เออเอาสิใส่ผักกะแยงหรือใส่ผักขา
ใส่น้ำกัน
ใส่ไปสองเนาะจะคนถั่วบ่ถั่วสิซีมได้พี่น้องบัดนี้
โอ้ย
นัวล่ะ
นั่นแหละเนาะ
มันนัวก็สีหมูพอดีแล้วนี่ผู้ใดมากินจางนี่
พอแล้วซ้ำนี่หาพ่อคันเจ้า
สำหรับคอยหันอยากจางนิดนึง
คันคันว่าอันนี้เห็นมันสิเข้มคันเจ้าพอดีเจ้ามันสิเข้ม
เออตอนตอนน้ำก่อน
มาซีมเบิ้งซีมน้ำกัน
มาค่ะสิสิ
มันสิเข้มตอนตอนเฮาอุดแล้วอุดอีกพอดีแหละ
เบิ้งเฮาสิให้ตากล้อง จางบ่ดูบ่าพอดี
พอดีแหละคันจะคันใส่ก็ใส่เกลือหน่อยหนึงไอ้
เพราะว่าใส่ปลาแดกดีกว่าให้มันความหอมปลาแดก
บ่ใส่ก็ได้ก็ได้ตอนก็ได้ใส่ตัวมัน
มีปลาแดกตัวนี้บ่
อือพอแล้วตัวนั้นค่ะ
ใส่ปลาแดกตอนแหละกระปรุงเลยหั่นบ่
เออหั่นแหละ
ตีแม่ว่าเอาเนาะ
บ่ต้องให้เออบ่ต้องให้มันแบบเปื่อยเดะมันเปื่อยมันสิมีก้างมันสิเห็นก้างมันเราใส่ส่ำมันสุกนะส่ำพอสีกได้
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
อันนะเอาปลานั่น
ปลานี่บ่
เออพอเออพอละเออพอละ
ตัวหนึ่งเนาะ ปลาแดกตอนบ่บีฝากมาให้พี่น้อง
ตัวเดียวมา
ใส่สองสามตัว
เอาส่ำปลาสุกแล้วเราก็ใส่ผักไป
ซิมอยู่บ่
อ่ะผักใส่บัด
อ่ะ
อู้ใส่เทิงผักขะผักขะแยงแล้วเนาะ
วายใส่ต้นมะขามผักกะแยง
ใส่เบิดนี่บ่นี่ผักนี่
ใส่เบิดใส่เบิด
ป๊าดป๊าด
ก้อยใส่กับก้อยซีมก็จักหน่อยพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มคักเต็มหม้อคัก
เต็มแบบจนสิคนบ่หลายละนี่ ของแซ่บบ้านเฮาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้กินยามใดก็บ่มีวันเบื่อ
อืมแซ่บ บ่ได้เบิ่งคลิปนี้บอกเลยว่าหิว เต็มหม้อแถมมีหมูแถมอู้เบิ่งตอนหน่อไม้ก็อุชั่วอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ปรุงบ่
ปรุงเลยได้แล้วไป
ไป คันข้อยเฮ็ดหม้อคว่ำเจ้าสิว่าจั่งใด
เฮ็ดคือข้อยว่านั่นแหละเฮ็ดคอนเทนต์บอกว่านี่ก็บอกเลยไปเลยมึงเฮามาแล่ได้ดุนเลย
อ้าวก้อยอันนี้ตำมาลูก
อืม
ไปรุ่นมาซิมเบิ่ง
อืมซิมใส่กัน
เอ้ยดูมาซิบัดนี้เดี๋ยวเป็นคนกินจางนะเขาเฮ็ดเป็น
เจ้าสิรู้ว่าแกงหน่อไม้แซ่บที่แท้จริงมันเป็นจั่งใดมื้อนี้ล่ะ
มันเป็นยังไงแกงหน่อไม้แซ่บ
แกงหน่อไม้ที่แท้ทรูนั่นก็เป็นยังไง
แกงหน่อไม้แซ่บที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้นี่เองซิม
เป็นแบบไร
ซิมก่อน
ง่วงนอนมาอื้อคือสีสันน่ากินแท้
อืมซิมเบิ่งดู
อันนี้ตอนหน่อไม้ไหมมันจะแซ่บใช่ได้แย่บอกไปซะนะ
อุ่น
ใส่น้ำจานเฮา
เป็นจั่งใด
แซ่บ มันแซ่บน้ำกระดูกหมู
เออเขาว่ามันนัวน้ำกระดูกหมูมันนัว
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่ เต็มหม้อคักเนาะ
ไอเวียงไอเวียง
มาเด้อมาเด้อ
อืม
กินอยู่ไส
อยู่นี่แหละของเก่า
บัดนี้
เตียงนี่นะหม้องเก่าหั่นนะ
นี่แหละ
อืมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็จะเก็บออก
ตักโหลดตักโหลดเลยก้อยล้างเอาผักอันนะฮะผักอันนั้นต้องคอยเก็บมาใบขิงแข็งในพาที่เขา
ล้างแล้วบ่
แซ่บแซ่บมึงเนี่ย
ยัง
แกงหน่อไม้คือยังคือ
ฮะ
ยัง
แซ่บ
บ่ทันล้างบ่
ยัง
ล้างเขา
ใช่แต่ว่าผักกันแยง
ใส่ละ
หอม
อ่ะขอสิให้ไอเวียงเป็นคนตัดสินเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเราปกติเขาเฮ็ดหยังมีแต่เค็มส่วนใหญ่
เออเราเราสดฟิวเจ้าได้ป่ะ สิจะถ่ายคลิปได้กะเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้
ตักเบิ่ง
แล้วละคิงค่ะ
นี่เดี๋ยววางก่อน
เออล้าง
ตักโดด
นอนรับไป
ถ้ารถเดี๋ยวค่อยล้างบ่วงก่อน
ไอ้เวียงได้กินแกงหน่อไม้จนนอนหลับ
อืมเหลือแต่หอนเถอะ
ถ้ากินแกงเอาไว้จะนอนหลับโอ้ยเสียดายบ่ได้ใส่เห็ดเผิงเนาะลง
แม่น
ได้มาอยู่น้อยหนึ่งเด้
ใช่
บ่ข่อยข่อยก็ข่อยสิเคยอยู่ก็ข่อยสิบ่ให้ใส่บ่ข่อยอยากมันแดง
น้ำมันแดงเนาะคันใส่เฮ็ดเผิง
เออ แดงกะซ่างน่าจะแซ่บคือเก่า
ได้วันนี้คือหนังน่ะ
ตักสองถ้วยก็ได้บ่ตักหลาย
ๆเอา
ถ้วยละน้อย
โอ้ยกินบ่เบิดก็เอามื้อเด้อมื้อเด้
ย้านกินบ่เบิด
อุ้ยเอาเมื่อได้เฮ้ยไอเพียงยังยานแต่หมอหน่อยอยู่เราสิเอามาไว้กินเนี่ยยังยานแต่หมอหน่อย
กินฮอดแลง
มากินเด้แกงหน่อไม้ คันแนวอื่นบ่สร้างว่า
ข่อยสิกินตอนหน่อไม้ได้ข่อย ใส่บ่ผ้าขาวหรือบ่ใส่
บ่ใส่ดอก
บ่ใส่แล้ว
บ่ใส่ก็ได้เนาะบ่ต้องคันบ่กล้าว่าบ่กินได้ก็บ่ตักหลาย
มาขอเอามาห้องอันนั้นไปเอามาห้องบน
ก็เอาต้มไก่ไว้เลย
เกกาอยู่หน้าเฮา
ฮะ
มาแล้วไปกินยัง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วพี่น้องกินข้าวแล้วพี่น้องแล้วแกงหน่อไม้ได้ป่ะเนี่ย
ของแสบบ้านเฮาพี่น้อง มีใบคิงเอาไปขังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก้อยขึ้นเทิงซะขอยสินั่งลุ่ม
อืม เสียงขับไป
นั่งรถเนาะ เตียงกับคาบขับพี่น้อง
มันหน่อย น่ารถแต่น่ารถ
นั่งนี่ก็ได้ ไปนั่งลุ่มก็ได้
โอ้ยสารหอมเดี๋ยวให้มันเย็นๆก่อนจะกิน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันอาติ๊บข้าว
ไปไหนหมดเลยไหม
อันที่หอย
เออ
ให้มันเย็นก่อนจังหน่อยจะกินห่อนกินน้ำบ่ได้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะ ซิมเบิ่งจังไดปกติข่อยสิมักเผ็ดเค็ม
ติด ติดคนอวดคนอวดเนาะ
บ่ ไม่ยังห่วงเลย
เบิ่งแก้วน้ำข้างดังค่ะมันสิความแต่ว่าอ้วนนะฮะ
พอดีพวกงามเขาว่ามันนวดน้ำกระดูกหมูเขาว่าเนาะ
แม่นแม่น
แม่ พอดี
คนอ้วนบ่ไหวพี่น้องน้องอดนอนรับ
อิ่มเลยเด้
เสียแต่มันยังห่วง
หอนร้าย
เดี๋ยวจังวะ
มันเย็นกันจังหน่อย
เพื่อจะขอห่วง
เย็นก่อน
ยาม บ่ายๆแล้วมันเพศแล้ว
สุดๆสิบ่ายไปแล้วเนี่ย สิเกินเที่ยงเหรอ
กินตอนคล้ายๆเนาะแกงใหม่
อืมค่ะ
ความหิวหิว
ได้ขิงป่า
หิวแบบหิว
ลองไว้
หอมแหละ หอมคล้ายๆใบหวานไผ่
หอนหอน อืมเอาไปไป ไปขิงป่าหอม
อืม
อืม
ไม่พากินแดกๆวะไม่อยากเบื่อเนาะ
อืม
น้ำใหม่จะใส่ไผ่พากินแหลก
มันก็คล้าย
แต่ยังตัดพี่ไว้แล้ว
ๆคล้ายๆกับใบสางไผ่
ๆอืม
แต่ว่าใบสางไผ่มันสิหายสาบสูญไปได้บ้านเฮา
ไปทางไผ่นี่ไปทางไผ่
ใบขิงใบอิหยัง
บ้านไผ่
บานไผ่
ใบหวานไผ่อืม หวานไผ่ มันสิหายสาบสูญไปได้ ตะกี้เป็นป่า
พ่อแล้วปลูกก็เลย
กินอันเดียวกันเลย
แบบเดียวกันก็ใบหวานไผ่
มันหอน หอนเนาะ
อืม มาค่ะเลย
หือเออ
เขา
มาแต่ใส่
ว้า
มีผักคานมีผักอย่างเพราะว่า ตอนจังสี่แล้วพอดีแสบเนาะ แกงหน่อไม้หาข้าวถูกพอนะ
พอดีแหละ มันเป็นกรอบๆ ฮ้อน ฮ้อนบ่สู้ปานใดคันเผ็ดแค่แน่ แกงหน่อไม้นี่บ่สะดวกปานใดแหละ บ่คือตำข้าวปุ้น
กินคู่มือได้บ่แกงหน่อไม้
ได้
ทักษะอาหารโบราณเนาะบ่แกงใส่หมูใส่หยังเนาะ
อืม
อ๋อมีหมูมีมีปลาแกงใส่แกงเนาะ
ที่ปลาขี้ขลาดขี้ไทย ไทยหน้าน่ะก็มีปลา
ได้ปลาดุกเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็น
ได้ปลาดุกเลยตะกี้
แต่ว่าเขาทันได้ขาดหน้าวะ
ให้หน้าเฮาคงสิมีอยู่ขอยเบิ่งคันมันมีน้ำได้ตลอดจังซี่ คงสิมีปลาล่ะ คันให้หน้าใหญ่ๆน้ำหน้าได้ๆมักมี เอาไหมอ่ะท่านได้กดสามอย่างนี่อ่ะ
มาเยอะ
สบายดี
มาดิ
ป่าลุง
ฮัลโหล
มื้อนี้น้องอ้นสิไปใส่
เออฮะมา
สิเมื่อบ้านแล้วบ่
เออ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย กะก็เริ่มยาวเติบแล้วพี่น้องผูกงัวผูกควายแล้วก็สิได้เดินทางกลับเมื่อบ้าน ไปยัง อืม ไปย่างเมื่อมาขามครัวคือเก่าเฮา เอาปิดคลิปให้อ่านหน่อยติล่ะ ปิดคลิปเบิ้ง สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้
เอาอย่าเผาหันไปติล่ะ เอาปิดคลิปงามๆอ่ะปิดหน้ามาสำหรับคลิปนี้
คลิปนี้
สิได้เอาไว้ <laughs> จบเพียงสำนี้เด้อพี่น้อง จบเพียงสำนี้
เจ้า ตกเขียบน้ำท่านี้
เด้อป่าลุง
ปนุ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์
ลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บในติจะว่าท่านไหนจุ๊บ อ่า